ทุกคน เคยรู้สึกไหมว่าภาพยนตร์ภาคหนึ่งภาพยนตร์ที่มาแบบธี่หยดหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
ภาคหนึ่งจะสนุกกว่าภาคสอง
เออ
ถูกปะ
หลายๆเรื่องเออแต่ทำไม
รู้สึกไหม
จะมีภาคสามเลย
จะมีภาคสามแล้ว
<laughs> มันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยลุงยักษ์เนี่ย
เออเออลุงยักษ์กูไปหาเออล่าผีละ
ล่าผีไปเรื่อย
อันนี้ตัวอย่างออกละไปดูได้
เออเดี๋ยวไปดูกันได้ธี่หยดสามนะคะ
เนื้อเรื่องเริ่มแปลกๆละ แต่อาจจะชอบแต่คนอาจจะชอบแต่จริงๆอะภาคหนึ่งอะหลอน
ใครชอบเรา
ภาคสองมัน
คือเนี่ย ไม่ยังเอายอมรับตรงยังไม่ได้ดูธี่หยดหนึ่งเลยคือพอธี่หยดสองเข้าโรงก็เลยไปดูธี่หยดสองเพราะว่ากลัวหลอนมากเพราะว่า
เออ เออ ใช่
เคยช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เหมือนหนังผีไทยเข้าหลายเรื่องหรืออะไรไม่รู้แล้วเรายังหลอนจากหนังเรื่องร่างทรงไม่หายคือร่างทรงเข้าไปแบบโล่งๆเลยเข้าไปแบบก็เหมือนได้ดูหนังผีไทยปกติ
อ่า ใช่ เออ เออเออ
ออกมาหลอนเลยทีนี้ก็เลยกลัวว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างธี่หยดเขา
กูเออมันใช่มันธรรมดา
ไม่ธรรมดา เราก็เลย ไม่ไปดีกว่าว่ากลัวหลอน
เออกลัวแล้วก็แบบช่วงนั้นนะอันนี้ขอแบบกลับมาธี่หยดแป๊บหนึ่งนะแบบหมายถึงว่าขอขั้นด้วยธี่หยดอันนี้
เออ
ช่วงนั้นอะ มีโฆษณาธี่หยดหรือมีอะไรอะคือเราไม่ดูเลยนะ
ใช่
เรากลัว
ใช่คือขนาดธี่หยดจะเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างภาพยนตร์ก่อนเรื่องที่เราจะไปดูเราก็ไม่เข้าโรง <laughs> เพราะเรากลัว
เออใช่ ใช่เรากลัวมาก เราเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ช่วงนั้น
ไม่รู้ว่ากลัวอะไร
เออพอภาคสองเข้าไปดูก็ยิ้มเออเราเอ้ยตอนนั้นกูกลัวอะไรวะภาคหนึ่งอะไรเงี้ย
เออมันก็สนุกดีอะ
เออ